สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nine Entertain แพรพิมรดาค่ะ
ครับผมเตยรัตนันนะฮะก็อัปเดตเรื่องราวสาระบันเทิงกันนะฮะที่นี่ ไนน์ Entertain ต้อนรับแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และอีกหลาย ๆ ช่องทางนะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ที่เรากำลังไลฟ์อยู่ แล้วก็รวมไปถึงแอปพลิเคชันนะคะของ Nine Entertain ย้ำกันอีกครั้งใครยังไม่มีนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมี คิว อาร์ ขึ้นมาเลย นี
นี่มาแล้วจ้ะ
่ มาปุ๊บแล้วนะคะ
นี่
ก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกนนะคะเพราะว่าทุกการสแกนทุกการรับชม
ครับผม
คุณจะได้หัวใจนะคะ จะได้เอามาร่วมกิจกรรมด้วยกันกับ Nine Entertain ของเราค่ะ
ครับผมมาเริ่มต้นกันเลยวันนี้ข่าวแรกของเราเป็นเรื่องราวของพลอยชิดจันทร์นั่นเองนะครับที่หลายคนทราบว่าถูกฟ้องร้อง
อือหือ
ห้าสิบ ล้านบาทคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตอนที่ไปทำคลิปวิดีโอคือไปซื้อบ้านมานะฮะในราคา
ใช่ค่ะ อืม
ยี่สิบ ล้าน บ้านเองเนี่ยก็ต้องมีการซ่อมแซมหลายจุดเหมือนกัน
ค่ะ พอทำออกมาเสร็จแล้วนะคะ ดันถูกฟ้องกลับค่ะ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เลยกำลังติดตามข่าวนี้อยู่ ล่าสุดเจอต่ายชุติมานะคะ เขาเป็นเพื่อนกัน
ครับผม อืม
ก็เลยต้องไปสอบถามเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะอ่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
กลายเป็นเหตุการณ์ตัวอย่างของคนที่ต้องการซื้อบ้านใหม่ หลังอดีตนางเอกสาวพลอยชิดจันทร์ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอรีวิวปัญหาหลายจุดที่เธอเจอในบ้านหรูมูลค่าสูงถึง ยี่สิบ ล้าน เพื่อปกป้องสิทธิ์ที่ควรได้รับ แต่กลับถูกเจ้าของโครงการฟ้องกลับถึงขั้นร่อนหมายจับ และเรียกค่าเสียหายถึง ห้าสิบ ล้านบาทค่ะในฐานะเพื่อนที่รู้จักกันมานานกว่า สิบ ปี และมีประสบการณ์ที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลมาก่อน อย่างต่ายชุติมาก็เล่าว่าเพิ่งมีโอกาสพาลูกสาวน้องพี่พิมพ์ไปเที่ยวบ้านสาวพลอยที่จังหวัดเชียงใหม่ เผยว่าสภาพจิตใจเพื่อนซีตอนนี้ดีขึ้นมาก เจ้าตัวก็ให้คำแนะนำเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
ก็ให้กำลังใจเพื่อนแหละว่าแบบว่า
อืม
เออ เราก็อยู่ข้าง ๆ เขาตลอด หมายถึงว่า โอเค แบบ
อืม
เพื่อนแบบ คือเรารู้แหละว่าเพื่อนแบบทำ ทำดีมาตลอด แล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบ
อืม
เหมือนถ้าโดนเอาเปรียบ โดนอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบให้เขาแบบดำรงอยู่ใน
อืม เออๆ
ความถูกต้องแล้วกัน อะไรแบบเนี้ย
เออ เขา เขาเล่าให้เราฟังแค่ไหนบ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเขา
ก็อยู่ ก็ ข ก็มีเล่าบ้าง แล้วก็เหมือนกับว่าระหว่างที่อยู่ด้วยกันก็จะมีแบบ เขาก็จะแบบคอยแก้ปัญหาไป อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ คอยอยู่ ช่วย อยู่เป็นกำลังใจให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ๆ ๆ เขาเขามีความเครียดไหมพี่
อืม
แบบแสดงออก อาการออกมา อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เขาก็เหมือนกับว่าทุกอย่างก็คงเป็นไปตามขั้นตอน
อื
มากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ม ๆ
เขา โอเค มีสติ
อืม เงินทางนู้นเขาก็เรียกมาหนัก ห้าสิบล้าน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles>
ตัวเขามีความเครียดมาก เพราะว่าเงินมันก็เยอะพอสมควร
แต่ว่าไม่ ไม่หรอกค่ะ หมายถึงว่าจริง ๆ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายมากกว่า คือเหมือนกับคนคนนอกมองเข้าไปอาจจะดูแบบ
อืม อืม
เรื่องใหญ่ จริง ๆ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้
อืม เขาได้ขอโพสต์เรื่องหมายศาลเหมือนกัน อันนี้ก็รุนแรง ในฐานะเพื่อนเราเห็นหมายศาล ตอนที่เพื่อนเราโพสต์รู้สึกยังไงบ้างอะพี่ชาย
พอดีเราเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์ไงถ้าเกิดว่ามันไม่มี
เออ
ไม่มีประสบการณ์มาก่อนอาจจะตื่นเต้น อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นขั้นตอนที่เหมือนกับว่า
อืม
เออ คนหนึ่ง เหมือนเขียนคำร้องมาอะไรมันเป็นเรื่องแบบปกติเราก็ไปแก้กันไปไปคุยกันเหมือนอารมณ์เหมือนส่งจดหมายอะ
อือๆ อืม อืม
เพียงแต่จดหมายมันอาจจะดูแบบ
อืมรุนแรงอาๆ
รุนแรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันคือแบบจดหมายนะที่แบบว่าส่งมาบอกว่ามันมีเรื่องแบบนี้แบบนี้แล้วเราต้องแก้ไขแบบนี้แบบนี้เขาขอแบบนี้แบบนี้จริงๆพลอยเขาก็มีที่ปรึกษาดีๆเยอะค่ะคือเหมือนว่าถ้าเราในฐานะเพื่อนเราก็แบบให้ในมุมของที่เราแบบที่ที่เรามีประสบการณ์มา
อาๆ อืม อืม
ส่วนที่อดีตสามีทิมพิธาเข้าไปแสดงความเห็นให้กำลังใจหนุ่มไมค์พิรัชต์จนถูกหลายคนจับโยงว่าสาวต่ายก็มีพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกับคู่กรณีของหนุ่มไมค์เจ้าตัวเผยว่าตั้งแต่รู้จักกับอดีตสามีเชื่อว่าทิมน่าจะไม่เคยรู้จักกับหนุ่มไมค์เป็นการส่วนตัวมาก่อนส่วนที่ถูกโยงจนทำให้เธอเกิดความเสียหายสาวต่ายไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆค่ะ
อือหือ
อ่าส่วนความคืบหน้าของคดีความเป็นอย่างไรนะฮะติดตามจาก ไนน์เอ็นเตอร์เทน เนี่ยถ้ามีความคืบหน้าปุ๊บเรานำมารายงานให้คุณผู้ชมเลยฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอ่ะ มาต่อข่าวต่อไปกันดีกว่านะคะสำหรับแฟนคลับของหนุ่มนนท์ธนนท์โอ้โหล่าสุด
อืม ครับผม
แฟนตกอกตกใจกันเลยนะคุณเพราะว่า
น่าจะสักประมาณกลางเดือนที่แล้วนะ
ใช่เขามีการโพสต์รูปนะคะลงช่องทาง
ครับผม
อินสตาแกรมของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วขาก็เข้าเฝือก
อืม โอ้
แต่นนท์เนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยคือไปเล่นสกูตเตอร์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ล้มแต่ว่าตอนนี้เราจะไปถามนนท์อัปเดตอาการหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงที่สำคัญเรื่องงานเพลงด้วยคุณ
ครับผม ครับผม อืม อ๋อ ครับผม อีกหนึ่งเรื่องราวด้วยเขาบอกว่าเรื่องของงานเพลงหรือผลงานใหม่เนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรไปชมกันฮะ
ค่ะ
สปิริตแรงจริงอะไรจริงค่ะ หนุ่มเสียงดีนนทนนท์ที่พยุงร่างกายขาแขนซ้ายหุ้มเฝือก มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ ซึ่งงานนี้ก็ยังได้คู่จิ้นสุดฮอตจากวิกหมอชิต เข้มมุกดา มาถ่ายทอดโมเมนต์เศร้าๆของคนรักที่เลิกรา แต่ก็ยัง move on ไม่ได้อีกด้วย ซึ่งหนุ่มนนท์ก็เผยอาการบาดเจ็บว่าได้มาจากความซุกซน เอ้ย เล่นกิจกรรมสุดโปรดอย่างสกูตเตอร์ แต่ดันผิดจังหวะไปหน่อย ก็เลยลงไปวัดกับพื้น ผลปรากฏนิ้วโป้งซ้ายหักต้องดามเฝือก ส่วนขาซ้ายแม้ไม่หัก แต่แพทย์ก็ให้ save ด้วยการใช้เฝือกบล็อกขาเอาไว้ไม่ให้งอ และเกิดปัญหากับเส้นเอ็นในภายหลัง ซึ่งหลังจากอยู่บ้านนิ่งๆมานานเดือนกว่า ก็เตรียมถอดเฝือกออกเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ
หักแค่นิ้ว นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง แต่ว่าส่วนขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอ็นนิดหนึ่งอะครับ นิดเดียว นิดเดียว แต่ว่าคุณหมอเขาก็เหมือนอยากให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนนท์ใส่ safety อยู่แล้วระดับหนึ่งอะครับ เพราะฉะนั้นตัวเราก็ไม่ได้วิ่งเร็วด้วย เราไม่ได้เล่นมันแบบประมาท แต่มันเป็นเรื่องของตัวเครื่องกับเราเองที่ไม่ชินกันมากกว่านิดหนึ่ง เข็ดไหม เล่นไหมเหรอ เล่นอีกสิ ผม ผม ผมรู้สึกว่าไม่ ไม่ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเข็ดเนาะ คือผมมองว่าอุบัติเหตุอะ เรา เราเดินเฉยๆ รถก็มาชนเราได้ นึกออกไหม แต่ว่าใน ในครั้งนี้คือเรามี safety ของเรา แล้วก็ตัวผมเองก็มีเพื่อนๆด้วยครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่เราเล่นเป็นจุดที่ไม่ได้มีรถยนต์วิ่งอยู่ เบญจเพสไหม จริงๆไม่เคยเชื่อเลย แต่ว่าตอนนี้ก็แบบแอบคิดนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อแบบไม่กี่เดือนก็เพิ่งสอบใช่ไหมครับ แต่ว่าโดย โดย โดย โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่โทษใคร เรา เราโทษในตัวเราเองที่ ที่อะเราอาจจะแบบไม่ชินกับมัน เราอาจจะต้องเล่นช้ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ๆ ซึ่งจริงๆก็วิ่งช้าอยู่แล้วนะ
อืมอย่างหนึ่งเดือนนี่คือนอนอยู่บ้านเฉยๆเลย
เดือนนี้เหรอครับ จริงๆผมทำงานเบื้องหลังอยู่ด้วย
ไม่ใช่หมายถึงที่ที่นอน
อ๋อที่นอนเหรอไม่ครับ
ที่ป่วยอ่ะ
ก็ต้องมี มีขยับอยู่ตลอด เพราะว่าผมก็อยากให้พอถอดเฝือกแล้วเราทำงานได้เลย เพราะว่าก็อันนี้ก็ก็ยิ่งต้องขอบคุณไปอีกเพราะว่าพอทันทีที่เอ่อเข้าโรงพยาบาลนะครับ งานเข้ามาหนักกว่าเดิม ตอนแรกเราเราเรายังคุยกับทางผู้จัดการอยู่เลยว่าเอาแล้วเราเราไม่ได้เล่น Instagram แน่นอน เพราะว่าเราต้องพักผ่อน ผมก็ได้ถือว่าเราได้เราได้ day off ตัวเอง
ถึงจะเจ็บตัวเพราะกิจกรรมสุดโปรดมาแล้วหลายครั้ง เมื่อ สาม เดือนก่อนก็เพิ่งจะศอกซ้นเพราะสกูตเตอร์เช่นกัน แต่หนุ่มนนท์ก็ไม่คิดว่าจะต้องเลิกใช้ชีวิตโลดโผน เพราะชีวิตจริงก็ยังเป็นหนุ่มแน่นวัย ยี่สิบสี่ เท่านั้น แต่คงต้อง save ร่างกายให้ดีก็เท่านั้นเองค่ะ
ผมก็ได้ถือว่าเราได้เราได้ day off ตัวเอง จริงๆ คือเดือนที่นนท์เล่นน่ะนนท์ดูตารางงานตัวเองแล้วนะว่าอ่ะเราไม่ได้มีงานเยอะแยะเราเราคือเราก็ไม่คือเราไม่ได้เตรียมใจจะล้ม แต่เรารู้ว่าอ่ะช่วงนี้เราสามารถไปใช้ชีวิตของเราได้ เพราะว่าในมุมของผมชีวิตเราเราก็ไม่ได้มีแค่งานนะครับ ผมก็มีมีเพื่อนๆมีเอ่อสิ่งหลาย ๆ อย่างที่ผมอยากผมก็มีชีวิตที่ที่มันต้องใช้อะเนาะเพราะฉะนั้นมันมันก็มันก็ค่อนข้างจะจะต้องจะต้องให้กับตัวเองบ้าง พ่อแม่ก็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 พูดอยู่ตลอดว่าเออลูกทำงานเร็วนะ ลูกอย่าลืมแบบใช้ชีวิตของลูกด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งตัวเราก็รู้สึกถึงตรงนั้นมาตลอดว่าเออเราเราก็แบบท้ายที่สุดเราลงมาเวทีเราก็เราก็คือ ordinary man แบบคนทั่วไปอะไรเงี้ย
ซึ่งคุณหมอยัง confirm ว่าหลังถอดเฝือกก็สามารถใช้งานได้ปกติ เพียงแต่เจ้าตัวแอบเกรงใจผู้จ้างงานที่ต้องเลื่อนหลายงานออกไปเพราะอาการบาดเจ็บของตนค่ะ
เนี่ย เนี่ยฟังแล้วก็อยากตีนนท์ไง
นี่ เอออย่าตีเด็กผู้ชายอันนี้เราเข้าใจ
นนท์ แต่คุณมันต้องระมัดระวังร่างกายอะไรมันไม่มีไง
มันสนุกอะ ใช่แล้ว เออ แต่ว่าอันนี้นิดหนึ่งอยากให้หายไวๆนะฮะ
อืม
แต่ว่าเรื่องกระดูกเรื่องข้อเรื่องเอ็นเนี่ยโอ้โฮพอเวลามันบาดเจ็บแล้วโอกาสที่จะหายกลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ
แต่ถือว่าเป็นโอกาสดีของแฟนๆนะคะ
อืม ครับผม
ปลากรอบปลาตัวเล็กๆแคลซงแคลเซียมอ่ะรีบส่งไปให้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี
อารีบส่งไปให้ อาอ้าวมาต่อกันที่อีกหนึ่งคนดีกว่านะฮะ
เอ อ
ยัวร์บอยทีเจ นั่นเองคนนี้นี่เขาก็ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆ
ค่ะ
แล้วตัวเองเนี่ยคือมีอาการของโรคซึมเศร้าแล้วก็ทำการรักษาอยู่ แต่ว่าล่าสุดเองตอนนี้บอกว่ามีอีกหนึ่งอาการด้วย
อืม ใช่ค่ะ นั่นคืออาการสมาธิสั้นนั่นเองนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลทีเจบอกว่าใจยังสู้
ครับ
ยังรับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญเขาบอกว่าเขามีตัวช่วยด้วยอ๋อเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
อืม
ต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามานานกว่า สี่ ปี พอนักร้องดัง ยัวร์บอยทีเจ มีอาการดีขึ้น กลับตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคสมาธิสั้น จนต้องรักษาด้วยการทานยาทั้งเช้ากลางวันและก่อนนอน เพื่อควบคุมการทำงานของสมอง แม้จะต้องต่อสู้ทั้งโรคซึมเศร้าและโรคสมาธิสั้น แต่ยัวร์บอยทีเจก็มองว่าการป่วยครั้งนี้ทำให้ตนโตขึ้นมาก และยืนยันว่าอาการป่วยจะกวนได้แต่ร่างกายและการทำงานของสมอง ไม่ส่งผลกระทบกับการทำงานเพลงอย่างแน่นอนค่ะ
ค่อนข้างตกใจนะครับว่าผมผมผมไม่เข้าใจความหมายของคำว่าสมาธิสั้นมาตลอดอยู่แล้ว ผมคิดว่าการสมาธิสั้นก็คือเป็นเด็กที่แบบว่าโฟกัสกับอะไรไม่ได้ มันเป็นสมาธิสั้นในอีกแบบหนึ่งเป็นสมาธิสั้นในเรื่องของความคิดในสมอง หมอปรับยาให้อยู่ครับ ปรับปรับยาแบบว่า ผมเป็นคนนอนนอนไม่หลับแล้วก็นอนไม่สนิทคือถ้าผมไม่กินยานอนหลับที่หมอสั่งมาเนี่ยผมจะไม่นอนเลยนะก็คือสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรก็แล้วแต่มันมันก็ยังแบบสมองมัน active ตลอดเวลาจนหมอต้องปรับให้ยานอนหลับให้แรงขึ้น แล้วก็เพิ่มยาตอนเช้าด้วยเป็นยาทำให้สมองของเราเนี่ย คิดน้อยลงคือผมไม่แนะนำให้คนแบบไปซื้อยานอนหลับมากินนะจริงๆถ้าคนเป็นโรคจริงๆอ่ะควรไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อที่ให้จิตแพทย์เขาสั่งยาที่ถูกต้องมาให้เราเพราะเขาคำนวณมาแล้วว่าเราควรจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งยาที่ผมได้รับเช่นยานอนหลับที่ได้มาเนี่ย ทุกครั้งที่ผมกินปุ๊บ ไม่เกินห้านาทีตัวผมจะหนัก หนักแบบเดินไม่ได้ คือมันเหมือนสั่งร่างกายว่าต้องนอนแล้วนะใจเราอะครับจริงๆผมค่อนข้างหลังๆอะพอมันรักษามานานขึ้นใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่มองโลกในค่อนข้างเอ่อ positive ขึ้นเมื่อก่อนผมจะแบบมองทุกอย่าง negative หมดเลยพอหลังๆผมผมเริ่มมองอีกมุมนึงที่มัน positive ขึ้นว่า เอ้ยแบบนี้มันก็ดีแล้วนี่ที่เขาทำแบบนี้คงมีเหตุผลแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยผมคิดว่ามันเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งที่ผมรักษามาสี่ปีมันทำให้เห็นผลค่อนข้างพอสมควร
ในอาการป่วยที่เราต้องเผชิญแต่ว่ามันก็มีอีกมุมหนึ่งที่มันมองเป็นมุมบวกได้
ใช่ใช่มันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นจริงๆอ่ะโตแบบไม่ใช่แค่อายุเยอะขึ้นแต่มันทำให้ความรู้สึกในสมองของเรามันโตเป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไม่คิดนะครับว่าทำไมต้องมาเจอแต่ผมรู้สึกว่าแบบ มันเกิดขึ้นเพราะเหตุผลของมันอะแล้ว มองในแง่ดีคือมันทำให้เราสร้างผลงานนึกออกไหมถ้าถ้าสมมติผมไม่เป็นโรคซึมเศร้า ผมก็ทำอัลบั้มนี้ไม่ได้นะการเป็นนักเขียนเพลงอะครับบางทีอะเราต้องหา inspire จากอะไรที่เราเคยเจอมาก่อนเรื่องด้านการทำเพลงมันไม่มันไม่มีผลกับสุขภาพของผมเพราะว่าการทำเพลงมันเป็นสิ่งที่ผม happy ที่สุดในตอนนี้มันรู้สึกว่ามันบำบัดตัวเองให้มีความใจเย็นลง
และจากการเก็บประสบการณ์ในการทำงานเพลงมาถึง สิบสาม ปี ล่าสุดหนุ่ม ที เจ ก็ปล่อย สิบสอง เพลงจากอัลบั้ม Self Made ออกมาให้ฟัง หลังใช้เวลาทำมานานปีกว่าๆ หนุ่ม ที เจ ยังบอกว่าอัลบั้มนี้น่ะมีกลิ่นอายเพลงแบบกัมมิกาเซ่ เพราะว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของ ยัวร์บอยทีเจ ที่ถือเป็นประตูเปิดเข้าสู่วงการเพลงของตัวเองค่ะ
นี่ถึงจะอยู่ในช่วงของการรักษานะฮะแต่ต้องบอกว่า ยัวร์บอยทีเจ เองเนี่ยคือรับประทานยาหรือว่ากินยาตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดมากๆอาการก็ดีขึ้นตามลำดับแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้การฟื้นฟูจิตใจหรือว่าทำให้จิตใจของเขาเนี่ยดีขึ้นสดใสขึ้นคือการเลี้ยงแมว
ใช่แล้ว อืม อืม เมื่อกี้สังเกตหรือเปล่าเสื้อที่ใส่อยู่ยังเป็นเสื้อลายแมวเลย
เออ แม่
น่าจะเป็นทาสแมวนะคะและนี่ภาพที่เห็นอยู่อันนี้คือ
ทาสแมวจ้า
Golden Words นะคะที่ที
ครับผม
เจ เขาบอกมา และเราเนี่ยก็เอา quote คำนั้นนะคะเอามาใส่ในรูปแล้วก็โพสต์ลงที่
ครับผม
Nine Entertain ค่ะ Facebook คือคุณบอกเลยว่าถูกใจกันเยอะมากเลยนะคะมีคนกดไลค์กว่า
ครับผม ใช่แล้ว
สองหมื่น ไลค์ ถูกใจแล้วก็แชร์ไปกว่า สองพัน ครั้ง แล้วก็การเข้าถึงเนี่ยโอ้โหกว่า ห้าแสน คน เรียกว่า
นี่
ถูกใจหลายๆคนที่เป็นทาสแมวเหมือนกันเลย
คือมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยพี่แพรฮะก็เข้ามาบอกว่าเออจริง
อืม
เลี้ยงแมวเนี่ยช่วยได้จริงๆนะครับแล้วก็ยังพูดคุยถึงความสุขที่ได้เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับเอาเป็นว่าแฟนๆนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมที่ได้เห็นโพสต์นี้นะครับก็แชร์แล้วก็ไลค์กันเยอะๆแล้วกันครั้งหน้าเนี่ยถ้ามี quote นะฮะหรือว่าคำพูดที่โดนใจจากดาราศิลปินเราก็นำมาฝากกันไว้ในแฟนเพจเนี่ยนะฮะใน Golden Words นี่น่ารักนะ
Golden Words นี่เป็นช่วงดีๆเนอะเมื่อกี้คำพูดเขาก็น่ารักมากเลยนะ
ใช่ ใช่จริง
อ่ะก็อย่าลืมเอาไปไลค์แล้วก็ไปแชร์กันได้ค่ะ
อยากเลี้ยงแมวบ้างเลยนะฮะ <laughs> เอออ้าวมาต่อกันที่อีกคนหนึ่งดีกว่านะฮะคนนี้เนี่ยเพิ่งมาเยี่ยมรายการของเราไปคชานนทนันท์นะฮะ
คุณแมวเพิ่งตา ย ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าคชาเนี่ยตอนนี้เปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วแต่บอกเลยว่าเขาไม่บอกไม่ใช่งานง่ายๆนะ
ครับผม
กว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะคิดแล้วคิดอีกเพราะว่าเขาต้องการให้สิ่งที่สื่อสารไปนะคะไม่แบบไม่ขาดตกบกพร่องหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเออต้องรอบคอบ
อ่า ต้องรอบคอบเออต้องรอบคอบนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ไปฟังกันคชาที่โดนคุณพ่อถามคำถามนี้ดุ้งเลย
อืม ทำไมคะ
คุณพ่อถามว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่จ๊ะ
อุ้ยฟังอย่างนี้ดุ้งเลยค่ะ
ดุ้งไหมจ๊ะ
ดุ้งค่ะ
เอ้ย
<laughs>
หน้าละอ่อนจนใครก็เดาอายุไม่ออกเลยค่ะ หนุ่มเสียงดีคชานนทนันท์ที่ตอนนี้ก็เข้าวัยเลขสามเต็มละ แม้น้องชายแท้ๆจะเพิ่งแซงหน้าแต่งงานไปหมาดๆจ่อตามมาติดๆด้วยงานแต่งของน้องสาวในปีหน้า แต่หนุ่มคชาบอกว่าไม่กดดันเลยสักนิด แค่มีสะดุ้งที่จู่ๆคุณพ่อก็ถามเรื่องแต่งงานของตนกับแฟนสาวนอกวงการขึ้นมาค่ะ
นานทีผมจะเจอพ่อทีแล้วแบบพ่อก็จะแบบ
เออ
ผมจำได้มีครั้งหนึ่งพ่อเซอร์ไพรส์มาอ่ะแล้วลูกเมื่อไหร่ลูกจะแต่งงานล่ะคือแบบ
เออ ถามโพล่งขึ้นมาเลย
ถามพ่วงขึ้นมาเลยซึ่งปกติเราไม่ไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นอยู่แล้ว
เออเออเออ
ซึ่งแบบก็ใจเย็นๆนะป้าอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกันแล้วครับพ่อก็ได้ได้เห็นได้อะไรอยู่แล้วครับ
เออ เออเราก็เปิดตัวกันที่บ้าน
ใช่ครับ
เออแต่ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาไหมเหรอก็ยังไม่ยังไม่ถึงเวลาสำหรับผมอะผมรู้สึกอย่างนั้นที่ผ่านมาคือน้องชายแต่งเดี๋ยวปีหน้าน้องสาวแต่งแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องกดดันแล้วอะแต่งกันไปก่อนเลยอะไรอย่างงี้
อืม เออ อ่า เออ แต่ว่าพี่น้องเราไปหมดแล้วเหรอตอนนี้
ใกล้แล้วครับใกล้จะแต่งกันหมดแล้วครับ
เออ เออเหลือเราคนเดียว
เหลือผมกับน้องน้องชายคนเล็กอีกคนนึงคงอีกสักสี่ห้าปีแล้วมั้ง
เออ เออ
ที่ที่คิดคิดไว้อันนั้นคือแบบ คิดเอาเองนะผมยังไม่ได้ถามใครเลย
ก็ยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายปีอะเนาะ หนุ่มคชาเขาเลยบอกว่าตอนนี้ขอลุยทำงานไปก่อน เพราะช่วงโควิดต้องหยุดไปนานหลายเดือน พร้อมกันนี้ยังเผยงานอดิเรกที่เจ้าตัวชวนบรรดาพี่น้อง มาร่วมทำช่อง YouTube ในชื่อคชาบราเตอร์ส เจ้าตัวก็ขอรับหน้าที่เป็น center ดูแลเนื้อหาให้เหมาะสม เพราะไม่อยากโดนทัวร์ลงเหมือนช่องอื่นๆนะคะ
โดยส่วนตัวของผมเองมั้งบางอย่างก็สนุกแล้วก็ยกมาถ่ายก่อนแล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์อีกทีเอ๊ะมันลงได้ไหมมัน
เออ เออเออ
มันสมควรไหมหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
เออ แต่ว่าคชาเป็นหน้าที่แบบเซ็นเซอร์ช่อง
ผมว่าส่วนหนึ่งครับแต่ก็มีทีมของผมด้วยแหละ
อืม
เราก็คือแบบช่วยๆกันเห็นตัวอย่างมาเยอะอย่างเงี้ยบางบางอย่างที่แบบเอ๊ะทำออกไปมันมันจะไม่ feedback กลับมาไม่ดีเราก็เลยแบบเออต้องต้องช่วยกันระวังไว้ว่า
เออเออ feedback กลับมาไม่ดีเนาะ อืม เออ
อะไรที่ไม่เหมาะสมเราก็จะไม่ทำอะไร
กลัวทัวร์ลงไหมจริงๆแล้ว
ผมว่าถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่า
เออ
ด้วยด้วยด้วยยุคสมัยนี้บางทีเรื่องเข้าใจผิดมันอาจจะเกิดขึ้นง่ายเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันมันรวดเร็วเดี๋ยวนี้มันผ่านแบบโซเชียลหมด
เออ เออ
ถามว่ากลัวไหมผมไม่ได้กลัวครับ
เออ
เพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าเรื่องไหนเราทำผิดจริงโอเคเรายอมรับแต่ถ้าไหนไม่ผิดเราก็คงต้องมาแบบอธิบายอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออแต่ก็กันไม่ดีกว่าแก้
กันไม่ดีกว่าแก้ครับเราระวังตัวเองไว้ดีกว่า
งานนี้คชาก็เผยว่าทำ YouTube เปิดโลกให้ตนได้ไม่น้อย ก็แหมลูกค้าเข้ามารัวๆ ต้องรับบทนักรีวิวทุกอย่าง แม้กระทั่งร้านออนเซ็นที่ต้องโชว์ว่าวิวบ้างก็ทำมาแล้วจ้า
อือหื
เนี่ยดีมีความรับผิดชอบต้องรอบคอบนะฮะเวลาที่เราจะสื่อสารอะไรออกไปแบบนี้
อ ได้ค่ะเดี๋ยวแพรนะคะจะจดและจำและเอาไปทำช่อง
นะฮะ
YouTube แพร is Hungry ของตัวเองด้วย
ครับผม อ้อดีฮะขายของเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนิดนึงค่ะติดตามกันได้นะคะแต่คุณคะเมื่อกี้เขาโดนคำถามไปแล้วว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานแล้วคุณล่ะคะคุณเต๋อ
<laughs> ครับผม ฮะ
คุณเต๋อ
พี่พบเพิ่มไฟตรงนี้นิดนึงได้ไหม
<laughs> นี่กลับมาเลย
เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
อย่ามาทำเฉยๆยังอยู่ในรายการเนี่ยส่วนใหญ่หนุ่มๆเจอคำถามนี้ไปไม่เป็นเลยนะอ่ะอ่ะ
อ๋อครับผม อ๋อยังอยู่นะฮะ <laughs> โอ้นะฮะ
งั้นกลับมาดีกว่ากลับมา
<laughs> ครับผม
เราจะมาต่อเนื่องกันเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆกันดีกว่า
ครับผม นี่ที่ได้รับรางวัลจากการประกวดโครงการ ซี เอส อาร์ Tollway Contest สองพันยี่สิบ ครับ
แหมไปไม่เป็นเลย
นี่คือโฉมหน้าทีมเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีไอเดียบรรเจิด สร้างสรรค์ออกแบบหนังสั้นความยาว หกสิบ วินาที เพื่อประโยชน์ต่อสังคมในปัจจุบัน กับโครงการ ซี เอส อาร์ Tollway Contest สองพันยี่สิบ ภายใต้หัวข้อวิถีใหม่ไทย New Normal by Tollway Better โดยปีนี้ทีมราชาชาแนลจากโรงเรียนวัดราชาธิวาสกรุงเทพมหานคร สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนสถาบันการศึกษาทั่วประเทศกว่า สองร้อย ผลงาน รับเงินสด สามหมื่น บาท เกียรติบัตรและกิจกรรมศึกษาดูงานต่างประเทศไปนอนกอดค่ะ
แอบหวังแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งด้วยซ้ำแต่ตอนที่ได้มาหนูแบบน้ำตาไหล <laughs> กันไว้ไม่อยู่ค่ะ ตอนแรกที่รู้รู้สึกว่ามันยาก เพราะว่าคือ New Normal ทั่วๆไปคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว คือเขาใช้แบบกันอยู่ทุกแบบในปัจจุบันเนี้ยเขาก็ใช้กันอยู่แล้ว ก็แบบรู้สึกว่ามันยาก <laughs> มาลองดูกันนะคะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยมันยังได้ประสบการณ์ ถ้าเกิดว่าใครเก่งแล้วแบบได้ได้ไปญี่ปุ่นนะคะ
เราภูมิใจในเด็กสมัยใหม่ที่เขา ที่เขาเหมือนแบบ เขาใช้มีเดียเป็นเขาใช้สื่อในทางสร้างสรรค์ เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าในอีกมุมหนึ่งก็จะมีมีสื่อที่อาจจะไม่เหมาะสมกับเด็ก ไม่เหมาะสมกับวัย แต่ว่าสื่อที่ส่งเข้ามาประกวดกับเราอ่ะเราจะมีความภูมิใจในความที่แบบว่า เป็นเด็กน้ำดีอ่ะเป็นมีเดียที่สร้างสรรค์แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์กับสังคมจริงๆ
น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่พลาดโอกาสในปีนี้ไม่ต้องเสียใจ สามารถติดตามรายละเอียดการประกวดในครั้งหน้าได้ที่ Facebook ซี เอส อาร์ Tollway Contest ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจ ใครอยากประกวดปีนี้ส่งไม่ทัน เดี๋ยวปีหน้าส่งใหม่นะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอ่ะ ตอนนี้ถึงช่วงเมาท์มอยซอยเก้ากันแล้วนะคะเรามีซีรีส์ของคุณพ่อนะคะ
ครับผม
daddy ของเรานั่นคือคุณไมค์พิรัชต์ที่ไปร่วมแสดงที่จีนมา เห็นบอกว่าวันนี้
ครับผม
spoil ให้หน่อยได้ไหม
เข้มข้น มีซีนดราม่าด้วย
โอ้โห ยังไงไป
เออ แต่ว่าช่วงหน้ากลับมาฮะ เดี๋ยวมาดูบันเทิงต่างประเทศกันครับ
ค่ะ
เมามอย ซอยเก้า คือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ดราม่าไม่หยุดบอกรักอยู่เมื่อวันก่อนมาวันนี้บอกเลิกกลางอากาศซะแล้ว ก็ในซีรีส์ศึกวัดใจนายฉลาม เมื่อป่ายหยงเจ๋อต้องข่มใจ บอกเลิกซ่งช้าช้าโดยใช้ลี่เป่าเป็นข้ออ้าง เรื่องราวความสัมพันธ์จะจบลงอย่างไร ห้ามพลาดความสนุกในซีรีส์ศึกวัดใจนายฉลาม คืนนี้ห้าทุ่มตรงทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ จ้า
แม่จ้า